สวัสดีทุกคนนะครับ เจอกับผมภูเหมือนเดิมเนาะ วันนี้ผมจะมารีวิวหูฟังตัวนี้นะครับ Truthear x Crinacle Zero Red ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นหูฟัง IEM นะ ราคาราวๆประมาณ พันหกร้อย พันเจ็ดร้อย นะครับ ซึ่งมาใช้เป็น Dual Dynamic Driver นะครับ ในคลิปนี้ผมจะเรียกเจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยว่า Red เฉยๆแล้วกันนะ เพราะว่าชื่อเต็มค่อนข้างยาวๆนะครับ เดี๋ยวผมต้องแบบมีลิ้นพันกันแน่นอนเนาะ เพราะงั้นจะเรียกว่า Red เฉยๆนะครับ เจ้าหูฟังตัวนี้นะครับก็มีหลายคนมากมายนะที่แบบเรียกร้องผมเข้ามาให้ผมทำรีวิวมันออกมาสักทีว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วหูฟังตัวนี้เนี่ยก็เป็นหูฟัง gaming ตัวหลักของผมด้วยในการใช้งานเล่นแบบ ซี เอส ทู Valorant เนี่ยผมก็ใช้งานตัวนี้มาสักเลยว่าละประมาณ สามสี่ เดือนได้แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณไปสังเกต stream ของ Sentence เนาะ เทน นะครับ ช่วงหลังมาเนี่ยเขาก็ใช้หูฟังตัวนี้ในการเล่น Valorant เหมือนกันนะ เขาก็ใช้สลับสลับไปมานะกับ Moondrop Blessing ทรี นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นตัวกล่องของเจ้าตัว Red ตัวนี้เนาะจะเป็นลายแบบอนิเมะอยู่ข้างหน้านะครับไฟชุดสีแดงก็น่ารักดีนะครับแบบเก็บกล่องไว้ตั้งโชว์ก็ถือว่าสวยเลยสำหรับผมนะ ผมชอบอะไรแนวนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากตัวหูฟังในกล่องเนี่ยเขาจะแถมเจ้าตัวเคสพกพาอันนี้มาให้ด้วย แต่ก็จะไม่ได้แข็งแรงอะไรมากทุกคนมันแบบค่อนข้างที่จะหยุ่นๆนิดนึงนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเขาจะมีแถมชุด ear tip มาให้ด้วยนะ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบซิลิโคนแหละ แต่ก็จะมีหลากหลายขนาดนะครับ แล้วก็จะมีแบบ Memory Foam มาให้อีกชุดหนึ่งนะครับ ก็ลองไปปรับตามที่ทุกคนชอบ แล้วก็ให้มันเข้ากับหูเพื่อนๆละกันเนาะทีนี้มาดูที่ตัวหูฟังกันบ้างนะครับ เจ้าตัว Red ตัวนี้เนี่ย ตัว Housing หรือว่าตัวเคสของเขานะครับ จะเป็น ทรี ดี Print เนาะ จะเป็นแนวแบบ Resin Resin ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่ก็จะเป็นสีแดงที่สวยมากๆเลยนะ ในราคา rate ประมาณ พันห้าร้อย ถึง สองพัน บาทเนี่ย นี่เป็นหูฟัง IEM ที่ผมรู้สึกว่าน่าจะสวยที่สุดในตลาดณตอนนี้แล้วนะครับ เท่าที่ผมได้แบบผ่านหูผ่านตามาเนาะ แล้วก็ด้านในของตัว Housing นะครับ มันจะเป็นสีดำแบบใสๆนิดนึงด้วยนะ คือเพื่อนมองด้วยตาเปล่าๆเนี่ย ก็จะเห็นตัว driver นะครับที่มันอยู่ด้านในตัวหูฟังด้วยนะ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งนะครับที่อาจจะเป็นปัญหาสำหรับคนหลายๆคนก็ได้ก็คือเรื่องของ nozzle ของมันหรือว่าท่อนำเสียงของมันนะครับ คือเพื่อนๆสังเกตเนี่ยคือ nozzle ของมันนะครับ มันจะเป็น nozzle ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ มันอยู่ที่ หกจุดสาม มิลลิเมตรเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดว่านำไปเทียบกับหูฟังเอ่อ IEM ทั่วๆไปเนี่ย นี่ก็ถือว่าใหญ่มากๆ ถึงแม้ว่าในหูของผมนะครับ เวลาใส่เข้าไปเนี่ยเออมันอาจจะแบบไม่ได้มีปัญหามาก เพราะว่าผมก็เคยชินกับการใส่ IEM อยู่แล้วเนาะ แต่สำหรับบางคนที่คิดว่าใส่หูฟังแค่แบบ AirPods Pro แล้วรู้สึกว่ามันแน่นแล้ว หรือว่าใส่แบบ i in ear ปกติเนี่ย แล้วมันแน่นแล้วเนี่ย ตัวนี้อาจจะมีปัญหาก็ได้นะครับ เออ แค่บอกไว้ก่อนเนาะ เจ้าตัว Red ตัวนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเลยเนาะเขาใช้ driver เนี่ยเป็น สอง ตัวต่อข้างเป็น Dual Dynamic Driver นะครับ ตัวแรกเนี่ยจะเป็น เจ็ดจุดแปด มิลลิเมตรนะครับ รับหน้าที่ให้เสียงกลางแล้วก็ช่วงเสียงสูงเนาะ อีกตัวนึงเนี่ยจะเป็น สิบ มิลลิเมตรนะครับ Dynamic Driver เหมือนกันเนาะ แต่ว่าทาง Truthear นะโฆษณาว่ามันเป็นเอ่อ Subwoofer นะครับ มันทำหน้าที่เหมือน Subwoofer เนี่ยทุกคน มันจะให้ feeling เหมือนตู้ sub ของเพื่อนๆบนลำโพงบ้านลำโพงคอมพิวเตอร์นั่นแหละ แต่อันนี้ก็เหมือนกับเขาย่อขนาดนะครับ ให้มันมาอยู่ใน IEM นั่นเอง ซึ่งในราคา budget budget ของหูฟัง In-Ear เนี่ยอาจจะแปลกนิดนึงเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่ในช่วงราคานี้เนี่ยเราก็จะเห็นแบบหนึ่ง Dynamic Driver ต่อข้างแค่นั้นถูกไหม แต่ว่าเจ้าตัว Red ตัวนี้เนี่ยเขา config มาให้ สอง Driver ต่อข้างนะครับ ก็แปลกแต่ว่าเป็นไปในทางที่ดีนะ ซึ่ง frequency response นะครับของเจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยจะมีตั้งแต่ ยี่สิบ นะครับถึง สี่สิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ค่าแรงต้านทานนะครับหรือว่าเจ้าตัว impedance เนี่ยของ Red เนาะจะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า โอห์มนะครับ แล้วก็จะมี sensitivity เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เดซิเบลนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องใช้ DAC amp อะไรก็แล้วแต่เพื่อขับเสียงเจ้าตัวนี้ให้มันดังขึ้นมานะครับ คือคุณนำไปเสียบกับ MacBook พี ซี มือถือของคุณเนี่ยเสียงมันจะดังแน่นอนอยู่แล้วเนาะแบบคุณไม่จำเป็นน่ะ แต่ถามว่าเสียบกับ DAC amp ที่ดีเนี่ยมันดีกว่าไหม แน่นอนว่ามันดีกว่านะครับ พวกแบบ noise floor มันจะน้อยลงหรือว่าอาจจะหายไปเลยก็ได้ สัญญาณเสียงต่างๆเนี่ยมันจะ clean ขึ้นนะครับ แต่ว่าอีกทีไม่จำเป็นต้องใช้ DAC amp นะครับ ซึ่ง character เสียงโดยรวมนะครับของเจ้า Red ตัวนี้เนาะผมจะนิยามมาว่ามันเป็น neutral นะครับ neutral คือเสียงกลางๆเนาะที่มี sub bass boost เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ โดยรวมมันจะกลายเป็นแนว U shape คือเป็นเสียงกลางๆที่ติดอุ่นนิดนึง sub bass เนี่ยสำหรับคนที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วกัน sub bass มันคือแรงกระหึ่มของเบสความรู้สึกของเบสอะไม่ใช่ปริมาณของเบสนะครับแต่เป็นความรู้สึกแค่หึ่งๆที่แบบตัวเบสมันจะ produce มาให้เราได้อะซึ่งทำให้เสียงโดยรวมของเจ้าตัวนี้เนี่ยทำให้มันมีเบสเพิ่มขึ้นมานิดนึง แต่มันไม่ได้เยอะถึงขนาดแบบหูฟัง Beats หูฟังโซนี่อะไรเงี้ย มันไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอน คือมันเป็นเบสที่กระชับมากๆนะครับ แต่ถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าหูฟังตัวนี้นะครับมันติดอุ่นใช่ไหม ซึ่งทางเทคนิคแล้วเนี่ยหูฟังอะไรก็แล้วแต่นะครับในช่วงแบบราคา พัน ถึง หมื่น อย่างนี้เนี่ย ถ้ามันติดอุ่นอะเสียงแหลมกับเสียงกลางมันจะโดนกลบลงไปนิดนึง คือมันจะถอยหลังไปนิดนึงอะแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันเลยที่เขา config มาให้สอง driver เนี่ย มันเลยทำให้เสียงในย่านต่างๆเนี่ยมันไม่ cross over กัน มันไม่แบบมันไม่มาชนกันเดี๋ยวทุกคนพอจะ get ปะคือถึงแม้ว่ามันจะให้เบสที่เยอะนิดนึงนะ แต่ว่าเสียงแหลมพวกแบบเสียงกีตาร์โซโล่กีตาร์ lead หรือว่าแบบเวลาคุณยิงปืนในแบบ Valorant น่ะเอ่อ Vandal Guardian Operator อะไรอย่างเงี้ยเออเสียงแหลมมันก็เป็นแบบมีรายละเอียดอยู่ มันยังเป็นประกายอยู่นะครับ แต่ก็ยังให้ Impact ของเวลาคุณยิงปืนหรือว่าเสียงเบสเนี่ยที่ชัดเจนอยู่อ่ะเออคือมันดีมากๆอ่ะแล้วก็เสียงแหลมไม่เคยที่จะบาดหูผมเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเออแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อเจ้าตัว Red ไปแล้วเนี่ยแล้วรู้สึกว่าเบสมันน้อยไปหน่อยอยากให้มัน intense มากขึ้นนิดนึงนะครับในกล่องของเจ้าตัว Red เนี่ยมันจะแถมเจ้าตัว impedance adapter มาให้ด้วยเนาะถ้าเกิดว่าคุณใช้มันเนี่ยเสียงเบสมันจะเพิ่มมาเยอะพอสมควรเลยนะครับแต่ในความชอบของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเสียงเดิมๆโดยไม่ต่ออะแดปเตอร์ตัวนี้เนี่ยผมชอบแล้วนะครับมันแบบเบสมันเยอะมากพอแล้วสำหรับความต้องการของผมเนาะส่วนเวทีเสียงนะครับหรือว่า sound stage เนี่ยในหูฟัง IEM จำพวกนี้นะครับคุณอย่าคาดหวังกับมันมากเลยแล้วกัน ยิ่งช่วงราคานี้ด้วยมันอาจจะไม่ดีเท่าไหร่อยู่แล้วเนาะเพราะว่าเวลาคุณใส่ IEM เนี่ยคุณก็ยัดมันเข้าไปแบบเอ่อข้างหูคุณอยู่แล้วใช่ไหม เสียงมันก็เลยเหมือนกับมันจะอยู่ข้างหูคุณอะมันจะไม่ค่อยมี breathing room ให้เหมือนเสียงมันแบบวิ่งไปตรงนั้นตรงนี้มากสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่านำไปเปรียบเทียบกับหูฟังจะพวกนี้แล้วกัน ดี ที เก้าร้อย Pro X นะครับ ซึ่งจะเป็น Open Back เป็นแบบครอบหูเนาะ คือเวลาคุณใส่ไปเนี่ย คือหูฟังตัวนี้มันจะมีแบบ breathing room ค่อนข้างเยอะเนาะ ระหว่าง driver กับหูคุณ แล้วก็เสียงที่มันลอดออกไปเนี่ยทำให้ sound stage นะครับ หรือว่าเวทีเสียงเนี่ยมันกว้างขึ้นแบบมากพอสมควรเลยเนาะ เปรียบเทียบกับหูฟัง IEM ที่แบบคุณยัดเข้าไปในหูยังไง sound stage มันก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันก็จะมีบางตัวนะครับที่มันสู้ได้ แต่ว่า rate ราคามันก็จะสูงขึ้นไปมากอยู่พอสมควรเลยทุกคนแต่ถามว่าเวลาคุณเล่นเกมแล้วคุณต้องการแบบเเสียงเท้าที่มันชัดเจนเนี่ย คุณไม่ได้ต้องการเวทีเสียงที่กว้างขนาดนั้นหรอก คุณแค่ต้องการ pinpoint แบบการระบุตำแหน่งที่ชัดเจนนะครับว่าศัตรูมาจากทางไหนเนาะ ซึ่งเจ้าตัว Red ตัวนี้เนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะนำไปเล่นใน Valorant ซี เอส L Apex Overwatch สองเนี่ย ผมลองมาให้ทุกคนหมดแล้วนะครับ มันแยกเสียงทิศทางได้ดีมากๆเลยเนาะ เพราะว่าในการแยกทิศทางเนี่ย sound stage อาจจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เอ่อมันจำเป็นที่เรื่องของ imaging มากกว่านะครับ imaging มันคือการระบุตำแหน่งในพื้นที่ของ sound stage ที่หูฟังตัวนั้นๆทำได้เนาะ ซึ่งเจ้าตัวนี้อย่างที่บอกไปเลยทำได้ดีมากๆ ไม่ว่าศัตรูจะอยู่บนเอ่อ Heaven ผมเล่น Valorant เนาะศัตรูจะอยู่บน Heaven แล้วเขากำลังจะวิ่งออกมาเนี่ย ผมสามารถ pre-fire รอได้เลยเออคือมันแบบระบุตำแหน่งกว้างลึกบนสูงเนี้ยได้ชัดเจนมากๆนะครับ ไม่รู้จะต้องแบบอวยอะไรหรือไม่รู้จะต้องติอะไรเลยสำหรับเรื่องการแยกทิศทางของเจ้าหูฟังตัวนี้เนาะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าผมนำเจ้าตัว Red เนี่ยไปเปรียบเทียบกับ Razer Black Shark วี ทู Pro Wireless ตัวนี้นะครับ ซึ่งราคาประมาณ สาม สี่ ห้าพัน บาทนะครับเอ่อเจ้าตัวนี้เนี่ยเวลาผมใช้งานเสียงมันจะฟุ้งๆออกห่างจากหูผมไปเยอะแบบมากๆอ่ะ แล้วก็เสียงแหลมมันจะบาดหูผมมากๆเลยนะครับ เวลาผมยิงปืนปาระเบิดใช้ skill อะไรอย่างนี้ แล้วก็ปริมาณของเบสเนี่ยมันเยอะมากก็จริงนะ นี่เป็นหูฟังที่เบสเยอะมากๆนะครับ แต่แทบจะไม่มีคุณภาพเลยทุกคน เป็นคุณภาพที่แย่มากๆอ่ะ เบสมันไม่มี Impact ไม่มี sub bass ที่แบบทำให้ผมสนุกไปกับเกมได้เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเทียบกับเจ้าตัว Red ตัวนี้เนี่ย มันทำออกมาได้balance ในทุกอย่างทุกคน เสียงแหลมไม่เคยบาดหูผมเลย แล้วก็เสียงเบสเนี่ยมี Impact ที่ดี แต่ว่าไม่เคยรู้สึกว่ามันคุณภาพแย่เออทุกคนมันเป็นเบสที่แบบผู้ดี <laughs> มันไม่ได้เหมือนเจ้าตัว Black Shark วี ทู Pro เลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณแบบเออเปรียบเทียบกันแบบฟัง เอ บี เอ บี สลับไปมานะครับ ผมกล้าพนันเลยว่า ต่อให้เจ้าหูฟังตัวนี้ราคาแค่ เก้าสิบเก้า บาทเนี่ย ไม่มีใครที่จะบอกว่าเจ้าตัวนี้แบบดีกว่าเจ้าตัว Red แน่นอนอ่ะเออแล้วก็เท่าที่ผมได้ลองหูฟัง Gaming Headset นะครับ ราคาตั้งแต่ สองพัน บาทไปจนถึง แปดถึงเก้าพัน บาทเนี่ย ก็ยังไม่มีหูฟังตัวไหนนะที่ผมรู้สึกว่าเสียงดีไปกว่าเจ้าตัว Red ตัวนี้เลยทุกคนเออผมกล้าพนันเลยทุกคน เพราะงั้นในการนำเจ้าตัว Red ตัวนี้นะครับนำไปใช้ในเกมแบบ Valorant ซี เอส อะไรอย่างนี้เนี่ย หายห่วงได้เลยทุกคนในการแยกทิศทางเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าศัตรูจะอยู่บนล่าง ลึกตื้นแค่ไหนซ้ายขวาอยู่ประมาณไหนเนี่ยคุณแยกออกได้แน่ๆเออผมลองมาหลายเกมแล้วก็ไม่มีปัญหาทุกเกมนะครับส่วนในการฟังเพลงเนี่ยด้วยความที่เสียงมันกลางๆติดอุ่นนิดหน่อยเนาะมันอาจจะเหมาะกับเพลง genre จำพวกเอ่อ K-pop J-pop Pop Rock นะครับส่วนตัวเนี่ยผมฟังแค่ K-pop อย่างเดียวนะครับอย่างเดียวเลยเนาะก็รู้สึกว่ามันกำลังดีนะครับเบสมันกำลังพอดีไม่ล้นเกินไปเสียงร้องเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้หวานไม่ได้พุ่งขึ้นมามากนะครับแต่มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่แบบ รับได้กำลังดีนะครับอาจจะไม่ดีที่สุดนะแต่ผมรู้สึกว่าผมพอใจแล้วนะครับใน rate ราคานี้เนาะซึ่งถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกไปถ้าเกิดว่าคุณแบบไม่พอใจกับเบสเนี่ยก็ไปต่อเจ้าตัว impedance adapter เพิ่มนะครับเบสมันก็จะแบบเพิ่มขึ้นมาล้นๆเลยเอาไปฟังแบบ อี ดี เอ็ม เนี่ยก็สามารถทำได้แน่ๆนะครับส่วนสายสต็อกที่เขาให้มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นคุณภาพที่ดีเลยนะทุกคนสายสีดำตัวนี้เนาะคือเวลาผมแบบจับมันแบบเอ่อพันๆกันไว้ยับๆไว้อย่างนี้เนี่ยแล้วผมขี้ออกเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยแบบพันกันเลยนะครับแล้วก็เวลาผมใส่ไปเนาะแล้วผมแบบตีตรงช่วงสายตรงนี้เนี่ยเสียงมันก็จะไม่ค่อยนำมาสู่บนหูฟังเท่าไหร่นะครับหรือที่เขาเรียกว่า microphonic อ่ะมันไม่แทบจะไม่มีเสียงเลยนะถามว่ามีไหมก็มีนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรขนาดนั้นเนาะซึ่งขั้วการเชื่อมต่อของสายนะครับจะเป็น ศูนย์จุดเจ็ดแปด มิลลิเมตรนะครับแบบสอง pin เนาะถ้าเกิดว่าคุณมีสายอัปเกรดอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถนำมาเปลี่ยนได้นะครับแต่ส่วนตัวผมก็คงไม่น่าจะเปลี่ยนสายทุกคนถ้าผมจะเปลี่ยนเนี่ยผมก็คงเปลี่ยนหูฟังเลยนะครับซึ่งเเร็วๆนี้ก็อาจจะมีรีวิวอีกตัวหนึ่งนะก็คือ Simgot EM6L นะครับผมสั่งมาแล้วเนาะรอของมาส่งนะครับเสียงเนี่ย ผมยังไม่เคยลองเองแต่เขาว่ามันเป็น neutral เหมือนกันแต่ว่าจะติดสว่างนะครับจะตรงข้ามกับเจ้าตัวนี้เลยซึ่งเดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมมารีวิวเทียบให้ทุกคนดูแล้วกันเนาะรอติดตามด้วยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวของ Truthear x Crinacle Zero Red ตัวนี้เนาะผมจะสรุปแบบนี้แล้วกันหูฟัง Gaming Headset นะครับที่ผมแบบแพงที่สุดเท่าที่ผมเคยลองมาเนี่ยก็คือเอ่อ Beyerdynamic เอ็ม เอ็กซ์ สามร้อยเนาะหรือแม้แต่กระทั่งเจ้าตัวเอ่อ Beyer ดี ที เก้าร้อย Pro X ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมจะนำหูฟังสักตัวไปใช้ในการเล่นเกม FPS ที่ผมเล่นนะเนาะ Valorant ซี เอส ทู อย่างเงี้ยผมจะเลือก Truthear x Crinacle Zero Red นะครับมากกว่าเจ้าสองตัวที่ผมพูดมาอีกเออแค่เราทุกคนตัวนี้ราคา พันหกพันเจ็ดร้อย นะครับแต่ผมเลือกมากกว่าหูฟังราคาเป็นหมื่นสองตัวนั้นน่ะก็น่าจะบอกอยู่แล้วว่ามันดีแค่ไหนอันนี้ผมไม่ได้อวยนะครับไม่ได้มีใครจ่ายผมให้แบบพูดสิ่งที่ดีเกี่ยวกับเจ้าตัว Red ตัวนี้แน่นอนมันมาจากความรู้สึกของผมโดยตรงนะครับมันเป็นความรู้สึกที่ผมแบบรู้สึกชอบมันมากๆแล้วผมก็อยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองจริงๆนะครับแบบเปิดใจลองใช้ IEM สักครั้งหนึ่งแล้วคุณจะรู้ว่ามันดีแค่ไหนเออใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ทางด้านล่างเนาะผมสั่งมาจาก AliExpress นะครับราคา พันหก พันเจ็ดร้อย เนาะแล้วแต่ราคาโปรโมชั่นไปนะครับก็ลองกดไปเช็คราคาดูก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้าผมจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะฮะ บ๊ายบาย